你好สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้พบกันในภาคเรียนที่ สอง นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเหล่าชื่อจะมีสอนในเรื่องของซิงชีเหล่าชื่อขอทบทวนตัวเลขก่อนนะคะ一二三四五六นะคะ นักเรียนแค่นำตัวเลขนะคะหนึ่งถึงหกมาเติมไว้ด้านหลังคำว่าซิงชีนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวที่หนึ่งค่ะซิงชีอีก็คือวันจันทร์ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซิงชีอาวันอังคารซิงชีซานวันพุธซิงชีซื่อวันพฤหัสบดีซิงชีอูวันศุกร์ค่ะซิงชีเลี่ยววันเสาร์ค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ เราจะไม่พูดว่าซิงชีชีค่ะ แต่เราจะพูดว่าซิงชีเทียน มาทบทวนนะคะซิงชีเทียน วันอาทิตย์ซิงชีอี วันจันทร์ซิงชีอาวันอังคารซิงชีซานวันพุธซิงชีซื่อวันพฤหัสบดีซิงชีอูวันศุกร์ และซิงชีเลี่ยววันเสาร์ค่ะ ชิ้นงานวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ในกรอบ เขียนลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพ แล้วระบายสีตามวันให้ถูกต้อง โดยให้นักเรียนเขียนตัวจีน ตัวพินอิน และคำแปลภาษาไทยค่ะ ขอให้นักเรียนส่งงานให้ตรงเวลานะคะ โดยสามารถส่งในลิงก์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ